อะไรครับคุณแม่ทำหน้าแปลกๆเฮ้ย
มันเผ็ดอ่ะ
ไปเอาน้ำ
น่าจะได้รสพริกเกลือ
เฮ้ย
ไปเอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะชวนทุกคนมาเปิดกล่องปีโป้ปริศนาค่ะ เราจะชวนทุกคนมาดูว่าในกล่องนี้ของปีโป้จะมีอะไรอยู่ข้างในนะคะ ก่อนไปรับชมช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่แพรวน้องพราวด้วยนะคะ ถ้ากดติดตามแล้ว เชิญรับชมได้เลยค่ะ
อย่าเลยใกล้ๆอย่าเลยใกล้ๆอ่ะ
เรากำลังจะมาเปิดกล่องปีโป้ปริศนากันนะคะ ว่าข้างในจะมีอะไร อืม แต่ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยค่ะทุกคน กลิ่นมันแบบว่า สดชื่นมาก
อืมพี่วินอยู่ตรงนี้ยังได้กลิ่นเลย
นันนันตัน
โอ้
โอ้
โอ้ยสองอันเลยเนี่ย
อืม
ไม่ค่ะมีแต่สีขาว
หอมมาก
หอม
ทำไมมีแต่สีขาวอ่ะ
อืม มันต้องใช้วิธี
คืออะไร
นี่ค่ะทุกคน มีแต่ปีโป้สีขาวนะคะ เราจะไม่รู้เลยนะว่ามันเป็นรสอะไร เราต้องชิม
ชิมชิม
อ่า
โอ้
โอ้ เดี๋ยวเราจะมาแกะชิมกันนะคะว่าเห็นสีขาวๆแบบนี้ค่ะ เป็นรสอะไร อ่ะทุกคนเลือกของตัวเองแล้วแกะชิมเลยค่ะ
มันลิ้นกิน หาที่แกะไม่ได้ หาที่แกะไม่ได้
ไม่ขอแกะได้แต่แบบนี้
อะไรครับคุณแม่ทำหน้าแปลกๆเฮ้ย
มันเผ็ดอ่ะ
ไปเอาน้ำ
น่าจะได้รสพริกเกลือ
เฮ้ย
ไปเอาน้ำไปก่อนนะ
เฮ้ยไปเอาน้ำมาก่อนเลยเหรอ
ไปเติมน้ำมาให้แม่ไป
อืม เผ็ด
เฮ้ย
พี่วินได้รสอะไร
เฮ้ยพี่วินไหวเปล่า เอาพี่วินมาใกล้ๆซิมาเลียใกล้ๆดิ
อร่อย
มีอะไรเผ็ดก็ต้องกินเผ็ด
อันนี้มาชิมต่อจากแม่นะคะว่าแม่ได้รสเผ็ด
เผ็ดจริงไหม
เผ็ดเผ็ด
ใช่ไหมรสพริกเกลือใช่ปะ
เผ็ดแบบเหมือนพริกเกลือเลยป่ะ
ใช่ครับ
เอากินเข้าไป
ทำหน้า
เผ็ดแสบๆลิ้น
ทั้งอันเลย
อืม
โอ้
เอามัน
วินวินไปเอาฝรั่งมาจิ้มพริกเกลือหน่อย <laughs> รสอะไรอะคะ
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่เหรอ
แล้วพี่วินหยิบ
เขาเขามีรสองุ่นด้วยนะเหรอแม่
ทำไมแม่โดนพริกเกลืออีกแล้วอะ
เอา
ก็แม่ไม่ดมกลิ่นไง
เนี่ยมามา
เดี๋ยวแม่ได้อะไร
ไอ้เกลือ
แม่ได้อะไร
แม่ได้พริกเกลืออีกแล้วอะทุกคน
เอาซัดเข้าไปทั้งอันเลยแล้ว
แม่ไม่ดมกลิ่น
มัน
แม่
ไม่ได้ตัวเองได้ไหนต้องเอาอันนั้นแล้วหนึ่ง
แม่ค่ะนี่หอม แม่ค่ะนี่หอมสุดๆ
หนึ่ง
โอ้
ป้
อืม
นี่ตอนนี้พี่วิน
อื มอ้าวคราวนี้ พี่ได้รสอะไรคะ
ไม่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 ได้ไม่
ฉันกี่
ลิ้นจี่อีกแล้ว
เอา ตอนนี้พี่วินแกะใหม่นะครับ อะไรพี่เกลืออีกก็จะเผ็ดมาก
พี่วินได้อะไรเอ่ย
น่าสตรอเบอรี่ครับ
อ๋อพี่วินได้สตรอเบอรี่
แล้วทำไมแม่ถึงได้พริกเกลือสองอันเลยอยู่คนเดียวอ่ะ
แม่บอกว่าแม่ไม่ดมกลิ่นไงแม่
ไม่เกี่ยวหรอกกินเหมือนกันทุกอัน
<laughs> แม่ไม่ดมกลิ่นเขาบอกแม่ไม่ดมกลิ่น
ไม่นะเดอกลิ่นมันก็เป็นกลิ่นปกติดมดิ
แม่คราวนี้ไม่มีกลิ่นแล้ว
พี่แพรลองชิมไหมว่าว่าพริกเกลือเป็นไง
แถวรถอะไรครับ
กินสีอีกแล้ว
ดูดูก่อนเลยครับ รถอะไรครับ
มันหวาน
หวาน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 
ลิ้นจี่ ลิ้นจี่มีมีลิ้นจี่มีองุ่นมีสตรอเบอรี่อ่ะรสอะไร องุ่นเหรอโอ้พี่วินหลับตาซูม
หลับตาหยิบ
เฮ้ยนี่มันหัวน้อง อ้าวหยิบปิโป้
อืม
อ่าดูเซพี่วิน
ไม่ต้องดม
การหลับตาหยิบจะได้รสอะไรเลย
หืมไม่ออกอ่ะ
เอาบอกรสชาติหน่อย
อืม
รสอะไรคะลองสิ เนาะเอาสิกัดหนูหน่อย เฮ้ย
<laughs>
ทำหน้าแปลกๆกัดหน่อย
เอา กัดดิ เอาชิมก่อนสิ
เออชิมก่อนสิ
นะพี่วินชิมฮะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
หยุดแม่
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วสงสัยเอาแล้วแม่สุ่มอีกแล้วครับ
อะไรอ่ะ
พี่วินไม่มีทางโดนนะพี่วินโดน
แม่ แม่ถ้ารอบนี้ได้พริกเกลืออีกอันนะ แสดงว่าดวงดวงได้กินแต่พริกเกลือแล้ว
พี่วินดวงดีพี่วินไม่ได้พริกเกลือ
เดี๋ยวดูสิ
อันนี้แม่จะลองอันที่สามแล้วนะทุกคนสองอันที่ผ่านมานี่คือได้พริกเกลือสองอันอยู่คนเดียวเลยอ่ะเดี๋ยวจะดูว่า
เฮ้ ย
อันเนี้ยจะดวงจู่ได้พริกเกลืออีกหรือเปล่า
อ๋อ แม่ ห้ามห้ามดมซวบเข้าไปเลย
เอาไม่ ลิ้นจี่
โอ้
นี่
ฉันหลับตาก็ยังได้เลยนะ
พี่วิน พี่วินจะแก่แล้ว
อ่าเขาเขาจะหลับตามั่งแล้ว เฮ้ย
เอ้ยไม่หัวแม่
เอ้า นี่หัวเขา นี่หัวเขา อุ้ยนั่นหัวน้อง
อืม พี่วินจะกินคำเดียวหมดแล้วจะมาดูกันค่ะนะครับว่ากินอะไรอืม
กินอะไรอ้าวกึบเลยครับ กึบเลยครับเคี้ยวด้วยครับ
รถอายุอีกแล้วอ่ะ
เผ็ดแล้วครับเผ็ดไหมครับ ไม่เผ็ดชัวร์ทำหน้าแบบนี้
อืม รส องุ่น
องุ่นครับองุ่นสรุปพี่วิน
อันเลย ไม่โดนสักอัน
ไม่โดนพริกเกลือเลยครับได้แต่สตรอเบอรี่ องุ่น
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่
ไม่โดนเลยแม่โดนอยู่คนเดียว
แม่ก็ไม่ยอมไม่ก่อน
เดี๋ยว
สรุปคุณแม่
คุณแม่โดนพริกเกลือไปสองอันเลยค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะลองอีกอันหนึ่งนะคะก่อนปิดคลิปนะคะ
สองอัน อ่า ก่อนปิดคลิปคุณแม่จะลองอีกอันหนึ่ง
ดูดิว่าคนเรามันจะดวงจู่ขนาดนั้นไหม ไม่ค่ะ เป็นรสปกตินะคะ
รสอะไรคะสตรอเบอรี่เปล่าคะหรือว่าลิ้นจี่ค่ะ
แม่กิน
ถ้านึกไม่ออกอ่ะองุ่นค่ะ
อืมองุ่น
ค่ะ
อืม
ทุกคนกินปีโป้กล่องปริศนาสนุกไหมคะ
สนุกครับ
สนุกค่ะ
งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่แพรน้องพราวด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่แพรวน้องพราวด้วยนะคะบ๊าย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
บาย
ย
อืม